มาเลยแน่ผ่านผ่านนี่นะคะ ขนาดนี้นะคะ
จะพูดไหมให้พูดไหม
ให้พูดค่ะ
ครับผมก็ขอยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่โรงเรียนวัดถ้ำปลาวิทยาคมครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับอ่า
การเล่นกีฬา
การลดการลดความเสี่ยงในการอุบัติเหตุในการเล่นกีฬาครับก็คือ
นี่ครับ กวาดครับกวาดกวาดหญ้า
ก็เป็นการเก็บหญ้าครับก็คือป้องกันเวลาเรานักเรียนเราเล่นกีฬานะครับ ก็จะได้ไม่เกิดความเสี่ยงครับ อาจจะลื่นหัวแตกอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวครูเผาครับครูเผาจะน้อง
ฮะ
เน้นทำฮะ
เน้นถ่ายรูปค่ะ
โอเคครับ วันนี้ครับก็อยู่กับผมครับครูต้นณเดชน์คนหล่อคนเดิม
ครู
ก็วันนี้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่อะไรครับนักเรียน
หกค่ะ
ปีที่สี่ก็วันนี้จิตอาสาครับ
ครูโดนครูใช้รายงานค่ะ
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั
เดี๋ยว้วิชา
น
ต้องได้คะแนนเพิ่มแล้วค่ะ
ครูจิตอาสาค่ะจิตอาสา
ก็เราทำเพื่อกิจกิจกรรมของเราครับ กีฬาสีปีนี้ครับ
เพื่อคะแนนค่ะ
เป็นไงบ้างครับมีความสุขกับการทำงานไหมครับ
ไม่มีค่ะ
โคตรดีนะครับผม
โอ้โหรู้สึกดีมาก นี่ครูมอสครับมาช่วย ใครอีกนี่ ทุกคนโอเค นี่ผู้ชายครับ อกสามศอก อกสามคืบ
ไม่งูเลยเนี่ยกู
โอ้โห
ผมไม่เห็นหน้าพูดซุมหน่อย
เอาละครับตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เราเจอเพื่อนแล้วครับหนึ่ง
เราเจอครับในโรงเรียนเราอุดมสมบูรณ์ครับโอ้ก็ขยายไปใหญ่กว่านึงมันมาแล้วตาหน่อยเนี่ย <laughs> อุตส่าห์หน่อยนี่อยู่ใจอยู่ไกลอยู่นี่ครับโอ้โหสัตว์โลกครับ
ที่น่ารักนะครับ
ความกำลังเดินทางไปไหนครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ซื้อไปจับไอ้อย่างดิเดี๋ยวมันสะบัดไปเลย <laughs> เมื่อกี้ครูเจอตะขาบไต่ขาอาซื้ออีน้องนี่มันโกอย่างแต่นี่ไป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 เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมมันขยับเลยวะ
มันนึกว่าเขามาหันละ
โอ้อาซื้อ
เอา
เห็นไหมเห็นไหมแล้วไปไหนนี่
จะฆ่ามันหรือไม่ต้องฆ่านะ
ทำไมมึงจะตายแล้วมึงไปเทมันอย่างนั้น
นี่ครับ หญิงแกร่งครับ ไม่กลัวสักอย่างเอาอยู่ไกลๆมันต้องมาฟังนะครูเดี๋ยวครูซูมเดี๋ยวครูซูมไป อยู่นู่น
อ่ะอ่ะ
เอาอยู่นู่น หันข้างหันข้าง
ไม่เคยเห็น
เนี่ยครูซูมมาแล้ว โอ้โห นี่ครับ โรงเรียนเราอุดมสมบูรณ์ครับ อันนี้หญิงแกร่งทปบครับ ไม่กลัวอะไรสักอย่าง ไปไกลไปไกล นี่ครับ โอ้โหภาพบรรยากาศของเรา ติดตามได้ครับที่ช่องอะไรนะ คุณนุชายขอบ
เราถ่ายแล้วโทษหาทำแล้วมึงอะอะโทษคันหมดอะเขาเกินอะโดน
ไหนดูดิ